สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพ คูณค้ำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ กลับมาพบกันทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอเค นิติเทพ คลิปนี้จะขอรีวิวสรุปหนังสั้นๆ เฉพาะครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ครึ่งเดือนแรกเราทำไปแล้วก็อยู่ตามลิงก์นี้นะครับ ยาวเลย ส่วนครึ่งเดือนหลังเนี่ยเราได้รีวิวหนังแต่ละเรื่องซอยเป็นเรื่องๆไปแต่ละเรื่องก็ค่อนข้างละเอียดไปแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้มาสรุปกันว่า สาม สัปดาห์ ที่ผ่านมาของเดือนกรกฎาคม คือเดือนกรกฎาคมมี ห้า สัปดาห์นะครับ มีอะไรบ้าง มีสัปดาห์วันที่ สิบหก วันที่ ยี่สิบสาม และวันที่ สามสิบ กรกฎาคม วันที่ สิบหก มีหนังเข้าถึง เก้า เรื่องครับ นำโดยเรื่องนี้ นี่ Digimon Adventure The Last Evolution Kizuna หรือ การผจญภัยของ Digimon พัฒนาร่างครั้งสุดท้าย โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ไทจิ ภาคนี้ร้องไห้เสียน้ำตามาก เรื่องนี้ได้อันดับหนึ่งประจำสัปดาห์ ก็เป็นอันดับหนึ่งที่ญี่ปุ่นด้วย อันดับหนึ่งที่มาเลเซียด้วย และอันดับหนึ่งที่บ้านเราด้วยนะครับ ทำลายสถิติ ของเรื่อง My Hero Academia แล้ว เรื่องนั้นเป็นอันดับหนึ่งเฉพาะในกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ แต่เรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยครับ นอกจากหนังเรื่องนี้แล้ว หนังใหม่ก็มีอีกสี่เรื่อง หนังไทยเรื่องรักข้ามคาน พี่เต๋าสมชายเข็มกลัด สองสัปดาห์ต่อมามีหนังไทยเรื่องรักนะซุบซุบพี่นุกสุธิดาเกษมสันต์ณอยุธยานะครับ ก็เป็นโลกทั้งใบให้นายคนเดียวกลับมาโคจรพร้อมกันฉายในเดือนเดียวกัน ทำให้เราคิดถึงบรรยากาศเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเลย นอกจากหนังไทยรักข้ามคานก็มีหนังจีนไต้หวันเรื่อง คำสาปสะพานเฮี้ยน เรื่องนี้หลายๆคนชอบมาก แต่สำหรับพี่โอก็ขอผ่านนะครับ ไม่ค่อยชอบ มีหนังเก่าเรื่อง Burden ซึ่ง อยู่ดีๆก็เอากลับเข้ามาฉายนะครับ เอา เอามาฉายเมื่อจากสองปี สองปีที่แล้วไม่เคยฉายมาก่อน และได้รับความสนใจค่อนข้างสูง เรื่องนี้พี่โอก็คิดว่าเป็นหนังที่น่าสนใจเรื่องหนึ่ง แต่ที่พี่โอชอบมากกว่าคือหนังฝรั่งเศสเรื่อง The Lost Prince ครับ The Lost Prince เป็นเรื่องของคุณพ่อกับคุณลูกที่เล่านิทานให้ลูกฟังตั้งแต่เล็กๆ จนลูกโตจนลูกไม่อยากฟังนิทานแล้ว ทำให้ความเป็นเจ้าชายของตัวเองในนิทานที่เล่าให้ลูกฟังนั้นมันหายไป เรื่องนี้อยากให้ไปหาดูกันด้วยนะครับ นอกจาก ห้า เรื่องนี้แล้ว ยังมีจอห์นวิก สาม ภาคกลับเข้าสู่โรงภาพยนตร์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าจอห์นวิกภาคแรกเข้าโรงได้แค่วันเดียวก็หายไปเลย คงดูทันแค่ภาคที่สอง ภาคที่สามเท่านั้น ความทรงจำของพี่โอเกี่ยวกับจอห์นวิกก็ได้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งแล้วก็พบว่ามันยังคงสนุกเหมือนเดิมครับ สัปดาห์ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม ภาพยนตร์ที่เข้าฉายในสัปดาห์นั้น เรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทุกคนรอคอยกันมา ห้า เดือนก็คือเรื่อง เพนนินซูล่า หรือ Train to Busan ภาคสอง ฝ่านรกซอมบี้คลั่ง เรื่องนี้หลายๆคนดูแล้วไม่ชอบ แต่ส่วนใหญ่ดูแล้วชอบนะครับ ส่วนคนที่ชอบเนี่ยเขาไม่คิดบ้างเลยนะว่า ไม่มีหนังให้ดูมา ห้า เดือนแล้ว มีหนังใหญ่ๆเข้ามันก็บุญเท่าไหร่แล้ว ต่อจากเรื่องนี้กว่าจะได้ดูเทนเน็ตก็อีกตั้งหลายสัปดาห์นะครับ ก็ไม่ ไม่คิดถึงบ้างว่าคนทำหนังโรงหนังเขาก็อุตส่าห์แบบว่า proud to present ภูมิใจในการนำเสนอมาก แต่กลับไปแบบว่า กด กดคะแนนเหลือหนึ่งคะแนนบ้าง สามคะแนนบ้าง ไม่สงสารคนทำหนัง ไม่สงสารโรงหนัง ไม่สงสารพนักงาน ประจำโรงหนังบ้างเลยนะครับ ถ้า เราคิดเสียว่าหนังที่ใหญ่ที่สุดในรอบห้าเดือนได้คะแนนสำหรับเราแค่นี้คือเรา เรามีความรู้สึกอย่างนี้แล้ว ต่อไปโรงหนังมันจะอยู่ได้ยังไงครับ ก็พยายามทำใจดูหนังให้มันสนุกซะหน่อยนะครับ ก็หนัง เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าจะเลวร้าย พี่โอเองก็ชอบ แค่ว่าถ้ามันไม่มี Train to Busan ภาคแรกมาเทียบ เรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งครับ นอกจาก Train to Busan จะเข้าฉายในสัปดาห์วันที่ ยี่สิบสาม แล้ว ก็ยังมีหนังเกแก่ที่ ได้รับคำชื่นชมมหาศาลเรื่องซุกสุข เรื่องนี้ไปดูคำวิจารณ์ ไปดูคำบรรยายรีวิวของพี่โอก็แล้วกันนะครับ รีวิวไว้ยาวมาก ยี่สิบ นาทีได้ แต่เรื่องที่น่าเสียดายสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องนี้ครับ ชินจัง ชินจังตอน ฮันนีมูนป่วนแดนจิงโจ้ตามหาคุณพ่อสุดขอบฟ้า เข้าฉายแค่สัปดาห์เดียว ห้า วันด้วยซ้ำครับ ออกไปแล้ว โรงฉายก็น้อย รอบฉายก็น้อย เข้าวันแรกก็มีฉายแค่สองรอบต่อต่อโรงเท่านั้นเอง ต่อที่ต่อแห่งด้วย แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็ว พี่โอทันดูรอบสื่อมวลชน รอบ M-Pass ยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำนะครับ ก็หวังใจว่าเขาอาจจะเอากลับมาฉายใหม่ในช่วงที่หนังซาซาก็เป็นไปได้ สนุกครับเรื่องนี้ก็ถ้าดูในโรงไม่ทันก็ต้องไปหาแผ่นดูนะครับแต่ว่าเป็นหนังครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่และคุณพี่ดูเท่านั้นห้ามให้เด็กๆดูนะครับมันทะลึ่งเกินไปก็ไม่สมควรให้เด็กๆดู อีกเรื่องนึงที่ควรจะออกแต่ไม่ออกคือชินจังยังดีกว่าเรื่องนี้เลย ฮักเถิดเทิงครับ ฮักเถิดเทิงเป็นหนังที่ เพลงเพราะ เครื่องแต่งกายอลังการมุกตลกแพรวๆ ศิลปินใหญ่เพียบ ศิลปินที่เราชื่นชอบเพียบ รวมทั้งเจนนี่ที่เราปัจจุบันนี้คนชอบลดลงไปเยอะแล้วก็มีในเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่หนัง ไม่สนุก ความไม่สนุกของหนังไทยหลายๆเรื่องทำให้ต้องลดราคาลงมาเหลือสามสิบเก้าบาททุกเรื่องตลอดโปรแกรม ก็ ถ้าคิดว่าไปดูเพลงเพราะไปดูศิลปินที่เราชอบสามสิบเก้าบาทไม่ต้องเสียดายนะครับไปดูได้ฮักเถิดเทิงในโรงภาพยนตร์นะครับ สัปดาห์สุดท้ายมีหนังเข้าแค่สามเรื่องเท่านั้น ก็คือหนังของพี่นุกสุทธิดาที่ว่า เอ่อจริงๆแล้วพระเอกคือน้องเข้มกับน้องมินนี่นะครับแต่คนที่เล่นเก่งที่สุดในเรื่องคือพี่เต้ปิติศักดิ์เป็นหนังไทยมุสลิมแห่งปีครับคือเรื่อง รักนะซุบซุบก็ ไปดูเพลินๆก็ได้เหมือนกันหนังก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่เป็นหนังที่ เป็นหนังที่มีเจตนาที่ดี มีแนวคิดที่ดี เห็นขนบธรรมเนียมของชาวมุสลิมเห็น การทำอาหารเห็น ความพยายามตลกความพยายามโรแมนติกของเรื่อง และไปดู ไปดูการแสดงที่ดีของพี่นุกกับพี่เต้ก็ก็ก็น่าจะพอใจแล้วครับไปดูความหล่อของพระเอกดูความหล่อของน้องเข้ม พี่เต้แล้วก็น้องแบลีนะครับส่วนนางเอกเนี่ยเป็นข้อด้อยที่สุดของหนังแหละ น้องมินนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับที่วิจารณ์แต่ว่าเธอแสดงไม่สมจริงเลยมันจะฉากร้องไห้ฉากโรแมนติกหรือว่าแม้แต่บทพูดที่ยัดเยียดให้เธอพูดมันก็ไม่ดี น่าเสียดายมากๆอีกสองเรื่องที่ฉายในสัปดาห์วันที่สามสิบก็คือเรื่องเอวามาแล้วค่ะเรื่องนี้ก็ ไม่สนุกไม่ถูกใจพี่โอเลย นะครับ ก็ ถ้าจะดูเรื่องนี้เก็บตังไว้รอดู Tenet ก็แล้วกันแต่ถ้ามี M-Pass ก็ดูไปเลยนะครับสามเรื่องในสัปดาห์สุดท้ายของวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้ที่ดีที่สุดคือเรื่องนี้ซูมิโกะกุราชิ ผจญภัยมหัศจรรย์ในโลกนิทานแต่ว่ามันก็เป็นหนังเด็กนะครับผู้ใหญ่ก็ ไม่ควรดูก็เสียดายตังค์อยู่ดีแหละเพราะว่าหนังมีความยาวมีความ <laughs> จะเรียกว่ามีความยาวไม่ได้หนังมีความสั้นสั้นมากแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นจบแล้วแต่ราคาเท่ากับหนังเรื่องอื่นครับและนี่ก็คือสรุปหนังที่เข้าฉายครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม เก็บไว้เป็นบันทึก เก็บไว้อ้างอิง เก็บไว้เพื่อระลึกถึงว่ามีหนังอะไรเข้าโรงฉายในเครือเมเจอร์ใน ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ้าง ต่อต่อไปคลิปที่สรุปว่าหนังเรื่องไหนเข้าฉายก็จะทำหลังจากที่หนังเข้าฉายไปแล้วนะครับ เพราะว่าทำก่อนหน้าทีไรมีความเปลี่ยนแปลงทุกทีเลย มันยิ่งช่วงนี้โควิด สิบเก้า ด้วยหนังเข้าหนังออกหนังเลื่อนหนัง เลิกเยอะมากทำให้คลิปที่ทำล่วงหน้าผิดพลาดเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นจะเป็นการไม่ทำล่วงหน้าและเป็นการตามหลังนะครับ ชอบใจให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสมเรื่องสนุกกับภาษาไทย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ด้วยคำสุภาพหรือจะคุยกันในแชทส่วนตัวก็ได้นะครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพ และนิติเทพ โอเค เป็นเฟซส่วนตัวและเพจของพี่โอนะครับ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไลค์วิวแชร์ไม่เอาเก้าอี้ล้อหมุน หรือจะมาคุยกันในเฟซส่วนตัวก็ได้ พบกันในไลฟ์ประมาณเดือนละสองครั้งก็ได้ครับ ถ้ายังไม่เจอคลิปใหม่ยังไม่เจอไลฟ์ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ และพบกันในคลิปต่างๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร